แบบแรกเราต้องไป Asylum แล้วล่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ไปแอนฟิลด์แอนฟิลด์
ใจเย็นๆนะ
โอเค
นี่นี่ห้องซักผ้า
เฮ้ย วิ่งแล้วมีเสียงเหนื่อยด้วยว่ะ
หึ
พอวิ่งแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
มีเสียงเหนื่อยหายใจเข้าลึก
ถ้าประตูปิดเองนี่กรี๊ดนะ
โคบอกเลยขี้แตกอ่ะแปด Show something
วันนี้อูออกแบบอ่ะ
ๆเอ้ยรอยเท้ารอยเท้ารอยเท้า
ไปละ
ไปไหน
เอ้ยรอด้วยสิ
ไป
ไม่รอเขาอ่ะ
เร็วดิเอิร์ธ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอย่าทิ้ง
ทางซ้ายอ่ะห้องกลาง
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Phasmophobia
เออสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เจนยานยนต์ค่ะ
อ๋อขอลองเปลี่ยนยางหน่อยดิครับ
คือนายจะไม่คิดกระพริบตาบ้างเลยเหรอเพื่อนเพื่อนตาแข็งมาก
อ๋อ
ได้
พอดีโดบมันหนักหน่อยก็เลยตะแข็งอะนะ
ประเด็นคือมือมือคือแบบแม่งต้องแบบแบะแดะออกอะเหมือนภาพเก๋เออมือก็แข็งเลยอะ
คือแข็งมากอ่ะ เหมือนนารูโตะ
ในวิ่งแบบนารูโตะหน่อยครับ
ตัว
ถ้าได้สังเกตดูเหมือนจะเดินเร็วขึ้นนิดนึงนะ
ชิปแล้ววิ่งได้เห็นปะ
อันนี้คือวิ่งเหรอเหมือนเดินลากเท้าเลย
วิ่ง
นี่คือวิ่งนี่คือวิ่ง
อะเพื่อน
อันนี้เหมือนไมเคิลแจ็คสันแล้วอันเนี้ย moonwalk แล้วไอ้นี่ moonwalk
วอล์กวอล์กวอล์ก
เอ้ยคุณวอ
ตึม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 
คุณวอล์กคุณวอล์กคุณวอล์กวอล์ก
ตึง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 
แบบแรกเราต้องไป Asylum แล้วล่ะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ไปแอนฟิลด์แอนฟิลด์
ใจเย็น
เป็นในเมเจอร์ก่อนนะ
หยุด เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งไปคุก
ใจเย็นก่อนนะ พวกเราไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ
เออ
ไม่ใช่
มีแค่สามคนนะ
เออพวกเราเพิ่งกลับมานะ
ใจเย็นๆนะ
โอเค
ได้เวลา
ครับก็ตก
ล่าท้าผี
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนเฮ้ยยา
ไหน
เกลือเหรอ
คู ยาคู
โอ้ถามสาวยาคูสิคะ
เออเข้าไปเลย
วะแย่จังแล้วใครเข้าอ่ะ
อู้สิ
<laughs>
อู้ต้องเข้า
แน่นอนต้องให้ผู้กล้า
อ๋อห้าที
ลุย
ต้องให้ผู้กล้า
ขอไปชั้นบนก่อนนะครับ
เออเอ้ยมีมีกระดูกกระดูกกระดูกไก่
มีกระดูกเพื่อน
เอ้ยกระโดดกระโดดกระโดด
กระดูกไก่
แต่ไม่ได้เอากล้องมา
<coughs> เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปอยู่ไหนอยู่ไหน แว
นี่นี่ห้องซักผ้า
เฮ้ย วิ่งแล้วมีเสียงเหนื่อยด้วยว่ะ
หืม
พอวิ่งแล้ว
เฮ้ย
มีเสียงเหนื่อย
ถ้าเราวิ่งอ่ะมันจะเหนื่อย
ใช่ เดี๋ยวหัวบัง
อ้าวแล้วโย่เอาไอ้นี่ไปไหนวะสมุด
เอ้ยใครเอาอีตัวจับอุณหภูมิปะ
<laughs> ไม่ได้เอามา
เครื่องตรวจจับมันเปลี่ยนหน้าตาปะอันนี้คือเครื่องพูดกับผีแล้ววิทยุมันใช้กับอะไรอ่ะเพื่อน
เอ้า เราไม่ได้เอามา
แป๊ว
เออไม่ ไม่มีตังค์ซื้ออะเมื่อกี้เมื่อกี้ซื้อโปรเจคเตอร์ไปหมดแล้วอ่ะ
งา ไม่นะ
โคตรจนอ่ะนี่ก็จนเหมือนกันขึ้นขึ้นชั้นบนก่อน
เดี๋ยวมาดูสิ
ถ้า
น่าจะเป็นคุณเบส
เฮ้ยอย่าหอบอย่าหอบที่อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อ้าว
ไม่มีไม่มีไม่มี อี เอ็ม พี ไม่ขึ้น
อี เอ็ม พี คืออะไรวะเดี๋ยวก่อน
ยังไม่มี สัญญาณนะฮะ อี เอ็ม เอฟ ยังเงียบอยู่นะครับไม่เจอเลย
ไม่แล้วประเด็นคือเพื่อนเอายามาปะ
ยังไม่หรอก น่าจะไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่มีสักอย่าง
เพื่อนเราเอาอะไรกัน
คุณคิดว่ามันอยู่ที่ไหนครับ
ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ชั้นข้างล่างใต้ดินนะคะ
ฉัน
เพราะฉันเห็นโครงกระดูกมันวางไว้ที่พื้นในห้องซักรีด ฉันคิดว่าเขาน่าจะลงไปตากผ้าใต้ดินนะคะ
ว่า ตากผ้าใต้ดินแล้วมันจะแห้งยังไงล่ะฮะ
<laughs>
เออ
นั่นสินะ
ลงไปดูชั้นใต้ดินกัน
เมื่อไหร่ตู้เย็นจะเปิดได้วะหิว
อ้าวไม่มีใครลงตามมาเลย
โอ้มี
นี่ฉันมาคนเดียวเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปเออถ้าผีน่ากลัวกูเลิกเล่นเลยนะ
โอเค ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเลิกสิ
อืม
ใจเราต้องนิ่งหายใจเข้าลึกๆ
ถ้าประตูปิดเองนี่กรี๊ดนะ
โคบอกเลยขี้แตกอ่ะนี่ปวดขี้เลย
<laughs>
<laughs>
แปด Show something
บ้านหลังนี้ชื่อว่าโรเบิร์ตโจนส์เพื่อน
The ghost
โรเบิร์ตโจรงั้นเหรอ
Can you hear me
นี่เขาเป็นโจร
ใช่เขาเป็นโจร
นั่นไง
ต้องกดอะไรวะกด V หรือกด B วะ
วีถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงอยู่
The ghost ghost Yeah
ไป
Can you hear me hear me
ไปละ
อ่ะไม่ใช่ละ
เรากำลังถ่ายภาพคนซ่อนเข้าไปในตู้คิดว่าเธอ๋ซ่อนแบบนั้นมิดอย่างนั้นดอกหรือ
<laughs> จ๊ะเอ มิสซี่ไม่มีใครเห็นแน่นอน
ดู
จ๊ะเอ๋
มือมันโผล่
จูจูไม่มีใครเห็นว่าแต่โออยู่ไหนนะ
อูได้พัดภาคหลงไปเป็นที่เรียบร้อยคิดว่าน่าจะกลับไปที่รถ
เราหาผีอยู่ เราหาผีอยู่
อ้าวแสดงว่าอยู่ข้างในอยู่
ชั้นใต้ดิน
เขาอยู่คนเดียวด้วยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินเดินตามมาหน่อยเดินตามมาหน่อย
เสียงอะไรนั่นแอด
อย่างกูนี่แหละ
เดี๋ยวเสียงประตูอะมั้ง
ไม่ใช่อะเสียงเหมือนสัญญาณอะไรสักอย่างไหน
ใต้ดิน ตามกูหน่อย
ไหนโออยู่ไหนนี่อยู่ใต้ดินไม่เห็นโอเลยโอหลอกมาเนี่ย
เอ้ากูขึ้นมาแล้วกูอยู่ที่นี่แล้วอยู่ห้องซักรีดแล้ว
เอาเหรอ เอาล่ะโทษโทษโทษ
ห้องซักรีดแล้วอย่างนั้นหรอกหรือ
ใช่
ไม่เห็นคุณเอิญเลยอะค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งหลงทาง
เดินเร็วดิอยู่กับโย่เนี่ยมาตรงห้องนี่แล้วห้องนั่งเล่นแล้ว
เดี๋ยวสิหลงทางแป๊บหนึ่ง
วางขึ้นข้างบนแล้วนะไปไวเลย
<laughs> ใจเย็นสิ
เดี๋ยวเรากำลังขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ
ขึ้นบนละเออโยโย่โยหนีดิโยตามตามมาก่อนโยโอ้
เราตามนายอยู่ไหนเดินไปสิเพื่อน
มีเสียงวิทยุตรงนี้
เดี๋ยวเข้าห้องเข้าเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องซ้ายห้องซ้ายห้องซ้าย
เอาไปซ้ายซ้ายเพื่อน
โยเราหลบก่อนหลบไปตู้ก่อนหลบไปตู้ก่อน
เดี๋ยวเราซ่อนในตู้นี้กันนะ
เดินมา
อ้าวแล้วทำไมจะซ่อนไม่รอเขาอ่ะ
ก่อนแล้วเร็วดิเอิญอย่าช้าดิวะ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอย่าทิ้ง
ก็ในห้องทางซ้ายเนี่ย
ถึงก็มาทางซ้ายแล้วนี่ไงอยู่ไหนอย่าทิ้ง
ห้องทางซ้ายอ่ะห้องกลาง
เราอยู่ในตู้ล็อกเกอร์อ่ะเอิญเนี่ยเอิญต้องเปิดตู้เว้ย
ห้องกลางห้องกลาง
อยู่ไหนอ่ะ
มึง
เอ้ย
มึงไปไหนเนี่ย
เออมันขึ้นสองเมื่อกี้เสือมันใหญ่มันมาไกลแล้ว
เดี๋ยวผีวางอย่าเปิดตู้
อ๋อเนี่ยเรารออยู่เนี่ย
มึงอย่าทิ้งกูมึงอยู่ไหน
ไม่
มึงอะอยู่ไหน
กูเดินค้นหาทุกห้องแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกูเดินออกมาเดี๋ยวกูเดินออกมา
เออ
เดี๋ยวกูเดินออกมาเดินออกมา
นี่ไง
ไม่อยู่
ลงมานี่
ก็อยู่ชั้นสองกันไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
ได้ยัง
ลงไม่ใช่รู้หรอ
ลงมาแล้ว
เอ้า
เนี่ยอ่ะกูอยู่ข้างหลังเลยลงมาแล้ว
เพิ่งคิดว่าผีมันจะมาตรงไหนวะจะได้ตั้งกล้องถูก
มึงไปไหน
ตรงนี้ได้ปะ
อีจี
มึงไปไหน
จะปกป้องพี่เอิญจากตรงนี้
มึงไปไหนมึงไปไหน
อู้
อืม ดี
ทำไมมาอยู่ตรงนี้กันหมดล่ะเพื่อน
โอ้ยหมดห้าทีแล้วเพื่อน
มันหมดตั้งแต่ที่กูเดินขึ้นไปแล้ว
มันครบแล้วแต่มัน เฮ้ยเดี๋ยวนะเราได้หลักฐานแล้วเหรอ
อย่างอย่าง
อะไรหรอวะ
อ๋อเราได้หลักฐานจาก
เฮ้ย
อีเอ็ม
อี เอ็ม เอฟไงพี่เอิญเจอ
เอฟ ไปแล้วเพื่อน
ฮะเจอตอนไหนวะ
อืม
เอ้ย
เอาเกลือไปด้วยเนี่ย
เต็มแล้ว
ของผมใหญ่เท่านี้เลย
เต็มแล้วเอากล้องทิ้งเหรอกล้องต้องถ่ายนะ
เออเต็มเต็มแล้วอู้
เฮ้ยเขาซื้อเขาถือยามาคนเดียวเลยอ่ะเขามียาคนเดียวอ่ะเนี่ยผมต้องคุยกับผี
เราสละให้เอิญเอิญเอิญ
วางสิขอบคุณครับ
เอิญเอิญเอิญเก็บสิเอิญ
อ้า
เอิญไม่เก็บวะ
อ้า แดกแม่ง
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ได้
แดกแม่ง
เออกินซะจัดไป
เท่าไหร่เอิญที่สองสองขีดอะนำไปดิ
ชั้นสองชั้นสอง
มาต้องพัน
มันแถวแถวเนี้ยแหละเอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
อ่า
fingerprint fingerprint
สองจุดเลยเหรอ มันสองประตูเลยอะถ่ายก่อน
กูจะวางหนังสือยังไงอะ กูต้องวางอย่างนี้เหรอ มันกลางหนังสือวะ
แล้วมันกลางหนังสือไงอ่ะนี่ก็งงเหมือนกัน
อ้าวมันเปลี่ยนใหม่เหรอเนี่ย
ไงวะ
หรือว่าแบบผีมันจะเปิดเขียนเองวะเฮ้ยมันจะเปิดเอง
วางหนังสือไงวะ
หึไหน
ถ่ายยังถ่ายยังถ่ายยัง
นี่ ห้องนี้เพื่อน
ถ่ายแล้ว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 
ถ่าย ถ่าย ไปละ
ไปไหน
เอ้ยรอด้วยสิ
ไป ทำไมดู
อ๋อ กด F เปิดหนังสือกด F เปิดหนังสือ
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
เปิดหนัง
ผียังไม่โผล่เลยอ่ะเพื่อน
อ่าเอาไม่มีกล้องด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เคยใช้
อันไหน
เนี่ยที่เราถืออยู่
มันคือวิทยุ
หืม
กับสายกับเพื่อนเหรอกดอะไรได้บ้าง
ไม่แน่ใจว่าเป็น
กดดิ
เหรอ
ใช่ motion sensor ปะอุ้ย
เฮ้ย
เสียงดังมาก
เหรอ เหรอ
กูละเอิญขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย
เสียงมันเกมอ่ะ
อ่ะ
กดอะไรนะเอิญ
อืมไปกินกด V เหรอ อ้าว <laughs> ไม่ได้ใช้ได้เลย
อ๋อไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
ผมแปะหน้าบ้านจะมีไฟเทค
ไฮเทคเหรออันเนี้ยนะ
ไอ้นี่ไงไอ้
อันเนี้ยนะมัน
เอ้า
ที่เป็นไฟ
มันมัน
ของเต็ม
นี่ไง
อู้
ดิสโก้
โอ้
ดิสโก้เทค
อู้มันเอาไว้ทำอะไรวะ
เอ้า ทุกคนมาแดนกันตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ
อ่ะ
โก้เทค
ดื้อตื้อตื้อดื้อไอโอจะไหนโอจะไหนโอจะไหน
ดึงดึงดึง
เอ
มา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 บ้านนี้จะไม่น่ากลัวอีกต่อไปเมื่อเรา
มีแต่ไงนี่นี่นี่ห้องนี้เพื่อนห้อง
ทำเป็นเทค เอ้า
เออ
นั่งเล่น
ดักของเราเรียบร้อยหมดแล้วแล้วออกมาแดกกันเถอะเพื่อน Can you hear
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ถ่ายรูปถ่าย รูป
me hear me
ตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อ
เขาอยู่ห้องที่มีรอยมือนะเพื่อนเขาอยู่ห้องนั้นแหละเอิญ
แป๊บนึงนะอ้าว
You hear me hear me
เก็บไงวะเนี่ย
เอิญต้องลองเข้าไป
แป๊บนึงนะวาง
Do you want to kill me
วางเกลือไงอ่ะ
เอิญนี่คือ
อ๋อ
ทั้งขวดเลยเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่ อ้าวหมดแล้วมีแค่นี้
ตื้อตื้อตื้อ
ไหนสมุดเก็บยังไงนี่ไงได้แล้ว
โอ๊ย
F อ่ะได้ละได้ละได้ละ
ตกใจ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพื่อนแต่ว่าผีตอบสนองกับทุกคนนะ
ใช่
เฮ้ยเก็บทำไม
เอา
วางเปิดไว้เฉย
เร็ว
เอ้ยเอ้ยเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้วไปเอากล้องก่อน
เฮ้ยเขาด้วย
ไปเอากล้องก่อน
ไปไหนอะไปไหนอะไปเหรอ
<laughs> กล้องเอา
ออกมา น้ำมันเหม็นมันเหม็น
เอากล้อง แป๊บหนึ่ง
โลโก้
เล็กหน่อยครับเล็กหน่อยครับ
ห้องเนี้ย ห้องขวามือ
ไปขี้เหรอ
ถ่ายรูป
ไปขี้เหรอออกมา
ขอถ่ายรูปกับรอยเท้าได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
เฮ้ย
ถ่ายรูป
ได้ได้ได้พร้อมนะ One
สาม
ทีม
two call
โอเค
เฮ้ย
เรียบร้อย
นี่นี่นี่ Hello ghost ghost can you hear me you hear me show something something
วันนี้อูออกแบบอ่ะ
เอ้ยรอยเท้ารอยเท้ารอยเท้าเพียบเลย
ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เต็มเลยเพื่อน
เพียบเลย
โอ้เต็มเลย
เฮ้ยมันมันเต้นอยู่เต้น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 
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ
เฮ้ยต้องบอกเขา show yourself แล้วคุณอู้
Show yourself
เออบอกโรเบิร์ตโจนส์
Show yourself
เรียกด้วยโรเบิร์ตโจนส์
Show yourself
บางทีโยเดินเห็นเงาผ่านนึกว่าผี
กูไม่ชอบอ่ะเออเออเผื่อมันอยากคุยกับมึง
อ่ะมามามา
ไปคุยดิ
Hello
Oh
where are you
Show yourself
ไม่ตอบใช่ไหมอย่างนี้ต้อง Hello Peter
Hello Peter
เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงมีคนไอปะ
ไม่ไม่เสียงเสียงนี่เสียงนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยกี่ขีดกี่ขีด
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยลวนลวนลวน
ล่าแล้ว ล่าแล้วเพื่อน
ลบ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 
Hello Hello
อยู่ไหนวะ
ตู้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 
Peter
ตู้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 ไอ้เหี้ยปิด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 อ้าวโดน โอ้ยมันฆ่าโย่
เรียบร้อย
มีคนตาย
ไหนบอกจะเอาไอ้นี่
แต่ไม่เห็นผีอะผีอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันอุ๊ย
โอ้มีคนตาย
แตก
แต่งไปแล้วหนึ่ง
โอเคไปละ โอ้โหตายคาตู้ <laughs> แล้วเมื่อกี้ขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ด้วยเนาะ ดูไม่ทัน
เปิดประตูเปล่า
ไอโอ <laughs> มึงเปิด
ยังไม่ทำอะไรเลย
<laughs> มึงเปิดก่อนเลยมึงเปิดก่อนเลยมึงอย่า
กู เปล่าเปล่ากูมีแม้ตะเคียน
<laughs> ที่แน่ๆเรารู้แล้วว่าผีตัวนี้ดุ ไปตอนนี้เราได้แค่ fingerprint ใช่ไหมเราต้องให้ spirit box ให้ได้แต่ spirit box spirit box ไม่ตอบ
ปิดล็อกสปิดล็อก
สปิริต <laughs> พูดรวนคุยอีกทีหนึ่ง
มันเป็นได้กับหัวปะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอสัตว์
สี่
ไอสัตว์
สี่
ไอสัตว์กูตายกูตายกูตายไม่น่ารอด
สี่
เออ
เรียบร้อยมีคนมองเท่งไปหนึ่ง ตายละ
เหลือเอิญคนเดียวแล้วเพื่อนเอ้ย เจอแล้ว
เอ้ยหลัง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 
นี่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 คือสภาพหน้าผี โอ
ไหนวะ
้
อุ้ย
เอาหาย
ผีไหม้เหรอวะ
ใช่ผีใหม่
เหมือนพวกแบบ
ตัวอะไรอ่ะ
ผีโดนถลกหนังอะ
เขาไม่มีตาว่ะ
มึงคิดอะไรอยู่วะมึงไปหลบในตู้กับศพ
ไม่เจ้ากล้องเจ้ากล้อง
สวัสดีพี่โยสวัสดีเจ้าฟิวด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่องไฟโอ้โห
ก็รู้ว่ามันตายขาด มันมาแล้วเอิญมาแล้วมาหามึงแล้วเดินมาหาแล้ว
อุ้ย
โดนแงะแล้วล่ะเดินเลยละ มันลงไปข้างล่างมันไปหาของกินอยู่
เช
เขาเขาทะลุกำแพงไปแล้วเพื่อนเขาไปไหน
ย
ไปหาของกิน
วะ
เดินผ่านตู้อยู่พี่
มีไฟเทคกับพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เอ้ยอ๋อ มัน dance on the floor อยู่ข้างล่าง
ใช่
เดี๋ยวเลย มันล่าแล้วเอิญ
เฮ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตู
มึงก็จุกดิ
โดน
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาได้แล้ว
เดี๋ยวเราไป
เอา
มาลาก
หาเพื่อน
ขึ้นไปได้เหรอ
ขาด้วย
ที่เราซื้อกัน
ลากขาขึ้นมาได้ไปแล้วขึ้นมาได้ไปแล้ว
โอ้
เออไม่หลอนเหรออยู่กับศพโยอ่ะ
ยา
เอ่อ
เพิ่งเห็นพอใจไหม
เอิญ
เอามันแบบแบบอ่ะบ๊อบบ๊อบแบมแบม
มาแล้วเอิญมึงโดนแน่
เฮ้ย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 
มันแง้มกูแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันเลยเลยอีกอะ
มันเปิดประตูเองมัน
เขาเขาเดินแถวๆนี้ว่ะเพื่อน
เพื่อนกูอยู่นี่อยู่นี่
เลยไปแล้วอ่ะหายไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ลงบันไดใช่ไหม
ไม่ลงออกมาเลย
ผีเพื่อนกูอยู่นี่อยู่นี่
ออกก่อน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 
ตรงบันไดบันได
ออกก่อนโอเค
ได้แค่ fingerprint เองเพื่อน
ไม่ได้เออต้องให้ได้สองอย่าง
ไม่กล้าเลยอ่ะ
สี่โย
โอเค
มันลงแล้วเหลือศูนย์แล้ว
เฮ้ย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 มาทางนี้ด้วย
ศูนย์แล้ว แล้ว ลากตีไปแล้ว
มาทางนี้ด้วย
มันไม่หามึงแล้วเอิญตายแล้วมึงอะ
เฮ้ยไป
มึงไปทางนั้นทำไมเพื่อน
ไม่รู้ไม่เห็น
ทำมา
หมดกันที่ทำมา
ได้สิบบาทไอ้เหี้ยเอ้ย
สิบบาทก็มา